อย่าเพิ่งให้มันมันยังกินไม่หมดเลย
ปลาลายเสือ เดี๋ยวมันจะสำลักอาหารตายมันเยอะจัดอุ้ย สวายอะตัวเป็นโอ้โหสิบโลแล้วมั้งตัวใหญ่มากอะ
เนี่ยดูดิ
ปลาดุกตัวเบลอ
ดูดิดูดิดูดิ
อืม
มันกินกันหมดแล้ว
ไอ้ดุกเผือกเราก็ มันมันหวานไปไกลๆบ้างดิ เผื่อมันมากินไม่ทั่วนะมันยังกำลังมากัน
ไหนไอ้มานี่ดิ
แม่โยนไปไกลเลย
อืมเราจะกองแต่ที่เดียว
ไกลเลย
โอ้ย
น่ะ
ทำไมเนี่ยพ่อเธอทำอาหารตกเกลื่อนไปหมด
สาด สาดสาดสาด
ไกลๆเลยแม่ตรงตรงถุดนู่นน่ะ
อืมมาไม่ถึงอ่ะ
มันมาตรงนู้นตรงนู้นน่าจะมี
อุ้ยปากเขาดูปากเขาดิ
กินเท่าไหร่ก็กินทั้งวันแหละ ดูดิตัวนับแนบนับแนบนับแนบ เนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนได้นะแต่มันร้อน
หมามา น้องหมา
โอ้ดูดิปลาดุกเผือกตัวเริ่มเทิ่มเลยไอ้
แม่น้องหมามา
เนี่ยปลาดุกเผือก
หมามาเยี่ยมชม
ใหญ่มากอ่ะ
หมาดูผอมแห้งมากเลย
มันเป็นวัดที่อยู่ไกลไม่ค่อยมีคนมาโอ้มีปลาแรดด้วยตัวเบอเริ่มเลย
ไหนอ่ะ
ไหนปลาแรด
นู่นน่ะโหนกอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นั่นไงไอ้เต่า
ตัวลายปลาแรด
มันว่ายมาแล้ว
นั่นไงเต่าน้องว่ายมาแล้วว่ายมาแล้ว
อ่าเต่ามาแล้วเต่าน้องเต่ามาแล้ว
มันว่ายมาแล้วมันจะได้ชอบกิน
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเขาเร็วเจ้าเต่า
ป๋อมแปมป๋อมแปม
<laughs> โยนอาหารไปให้มันดิเดี๋ยวไม่ทันเขากินนั่นน่ะ เร็วมาทางนี้เจ้าเต่า
เอาน้องน้องกลับน้องกลับไปทำไมอ่ะน้องกลับไป
เจ้าเต่ามานี่แล้วเจ้าเต่าแล้วไอ้แรดกินใหญ่เลยแรดโอ้ยจมแล้วจมแล้วก็ว่าว่ายไม่ทันเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นไงน้องว่ายมาแล้วแม่
อ่าน่ะมันกินอาหารด้วยนายเต่าอ่ะ
เออมันจะกิน
นั่นน่ะ ปากจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
หมอบแมบหมอบแมบ สาดไปถึงเต่านั่นแหละสาดไปเลย
ไม่น่าจะถึง
ไม่ถึงจริงๆด้วย
เออมาแล้วเต่ามาอีกหน่อยจะถึงพยายามหน่อยพยายามหน่อย
แหวมแปมป๋อมแปม
อืม
ถึงเพราะว่าเนี่ยมันเริ่มอิ่มกันแล้ว
ป๋อมแปม
อืม แล้วก็เก็บไว้ไว้ให้วันอื่นมั่งก็ได้ ไว้มาตอนไหนก่อนไปมัดปากไว้
โอ้ยให้มันไปเถอะ มาก็ซื้อมาใหม่
มันกินมากเดี๋ยวท้องมันจะแตกตาย โอ้ดูปากมันสิซดเอาซดเอา
จะกินมากแล้วมันกินแป๊บเดียวดูปลาดูปลาช่อนเดียวดูปลาดุกดิ
บางตัวมันก็ไม่ได้กินเนี่ย
อื ม
นี่ฝูงปลากำลังว่ายน้ำมา
เอาแห่มาหว่าน
เต่าไม่ถึงด้วยซ้ำ
มาแล้วนะเห็นปะ
น้องน้อง
วันนั้นแม่มามันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย
น้องเรา
มีเต่าอยู่ตัวเดียว
เรามีสีขา
โดนเขาแย่งหมด
จับหน่อยจับหน่อย
นั่นไงน้องมาแล้ว
มายัง
มาแล้วล่ะ
มาหวาน
ให้ถึงนะแม่
โอ้
อ้าวน้องกลับหลังหัน
น้องเต่ามาแล้วแรงปะทะแรงปะทะ โอ้โดนหางโดนหาง
น้องน้องอยู่คนเดียวโดดเดียวเดียวดาย
ไม่ได้กินดีหรอกมัน โดนปลาหนีบหมด
โดนปลาหนีบรุ่น
ว่าเธอจอดล่ม
พ่อเขาไม่พ่อเขาไม่ให้อาหารปลา
ไหนอะหายไปไหนแล้วเต่าโดนปลาหนีบหมด
โดนปลาลุม
โอ้หัวผมผมผม
ยังไงหัวโผล่อยู่นั่นฮะ
แล้วหมดทุกทีมันทันกินกับเขาไหมน่ะ
ไม่ทันกินโดน
ไม่ทันอยู่มันได้กินอยู่นะเห็นปะไอ้ อาปากนบแนบนบแนบ
โดนปลาดุกงับหัวแล้ว
หมดมีสิบกระสอบก็หมดแบบนี้